วิ่งเร็วหรือเปล่าวิ่งเร็วหรือเปล่า ล็อกประตูล็อกอัตโนมัติ
ไม่รู้เขาล็อกแล้ว ได้ค่ะเฮ้ยดูมีคุณค่าขึ้นมาทันทีพอใส่
อันนี้เป็นดูคนไม่มีค่า ซื้อรองเท้าทำไมเป็นหลายๆหมื่นไม่เห็นได้ยินแต่เสียงกรอกแกรกกรอกแกรก บินไปซื้อด้วยตีนไซส์ไม่ปกติใหญ่กว่าชาวบ้าน เขาเป็นคนมีปมด้อยเรื่องการเรียกพนักงาน อาหารแบบเจี๊ยบพิจิตตราดีกว่า พี่คะ พี่คะ ขอเมนูหน่อยค่ะ
เดินยังไงนะ
ตอนเดินเจ้าสาวเดินเข้าส่วนใหญ่เขาก็ต้องเดินแบบช้าๆเขาบอกเดินเขาเดินเร็วไงพอเขาบอกเดินช้าๆปุ๊บ
คุยกับแฟนคลับหน่อยได้ไหม
คอมเมนต์มาเยอะๆนะพี่เจี๊ยบชอบอ่านคอมเมนต์มากมีคนมาคอมเมนต์บอกว่านอนตายตาหลับแล้วได้ยินพี่เจี๊ยบพูดมึงแล้วถ้าอย่างนั้นผมคงต้องตายวันละหลายรอบ ถ้าพอได้ไหมพอจะมีของตัวเองได้ไหม
แขนไม่ไหวแล้วใช่ปะ
แขนซ้ายอ่ะ
ชาใช่ปะ
เคยฟังเพลงไม่ไหวบอกไหวปะแขนของฉันมันชา เมื่อเธอยืนยันออกมาว่าไม่นอน ที่เต็มเป็นเฉพาะวันนี้เหรอทุกวัน แบบนี้เลยหน้าแน่นรวบแบบนี้แหละ
แน่นะธรรมชาติจ้า
วิ่งอยู่นะเสียงอะไรไม่ค่อยได้
อยากเห็นพี่เจี๊ยบซ้อมเต้นให้ดูนิดนึง
เต้นไม่เป็น
ก็คบมา 14 ปีสิ่งที่เห็น step ของเขาก็คือ ไปดูมารูน 5 เต้นอย่างนี้ โอ้กูอายอดัมมากเลยกูอายอดัมมากเลย
แคทนี่คืออยู่กับเราตั้งแต่เปิดร้านวันแรก
วันแรกไม่คิดเลยว่าวันนี้จะเป็น
วันสุดท้ายของ
มัน
ไม่จ่ายเงินเดือนก็ไม่ออก
ก็เขาอยู่รอนี่แหละว่าเมื่อไหร่มันจะจ่ายกู เร็วๆนี้
กำลังนัดคุณหมอคุยอยู่ว่าจริงๆมันควรจะยังไงบ้างแล้ว
จะฝากใคร จะฝากใคร
ว่าร่างกายเราโอเคไหม
ไปกันเถอะ พวกเรา จำได้ไหมครับว่ามี มากี่อย่างนะครับ เพราะว่าตรงนี้นี่มิจฉาชีพทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ ไม่มิจฉาชีพไม่ใช่นี่นะ นี่แหละมิจฉาชีพ พี่เจ๊วันนี้ dress code สีอะไรรู้ป่ะเนี่ย
ครีมเทา
นี่เรามาม่วงงานเขาป่ะเนี่ย dress code วันนี้ครีมเบจทอง
บ้า เฮ้ยแต่ก็ได้นะ
เนี่ยเอาหรือ
พี่บอยป้อนไข่พี่เจี๊ยบหน่อย
ไม่ได้
อ๋อนี่ไข่ป้อนพี่เจี๊ยบไหม
อย่าให้พี่บอยได้ป้อนไข่พี่เจี๊ยบเลย อย่าเพิ่งหันมานะ เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ที่ ไม่ค่อยได้ให้อะไรก็เลยอยากจะ มอบดอกไม้ในวันวาเลนไทน์ให้กับเจี๊ยบจริงๆแทนความรักของเรา เปิดได้